อยากใช้เวลากับเพื่อนต้าเหนิงไม่ลงโซเชียลหลังไปกินข้าวกับลิซ่าเผยงดรับงานช่วงสิ้นปีใช้เวลากับครอบครัว ก็เพราะรักการนอนมาก จึงของรับงานช่วงสิ้นปีเพื่อพักผ่อนสำหรับนักแสดงสาวต้าเหนิงกัญญาวี เพราะเหนื่อยมาทั้งปีแล้ว เลยอยากใช้เวลากับตัวเองและครอบครัวให้มากที่สุด ส่วนแฟนหนุ่ม เจเจกฤษณภูมิ ก็มีได้เจอกันแน่นอนแต่ไม่ได้มี plan อะไร เพราะต่างคนต่างก็แยกกันใช้ชีวิตอยู่แล้ว ซึ่งเป็นประจำทุกๆ ปีที่ตนเลืออกจะไม่รับงานสิ้นปีส่วนเพื่อนๆก็ไม่ได้มี plan อะไรเหมือนกันเพราะบางคนก็มีงานที่รับไว้ช่วงปีใหม่ ถ้างานไหนไปได้ก็จะตามไปเชียร์เพื่อนๆ แน่นอน ส่วน plan ปีหน้ามีผลงานการแสดงออกมาให้ได้ติดตามกันแน่นอน ตอนนี้ถูกวางแผนไว้เป็นภาพยนตร์ยังไม่ขอลงรายละเอียด เพราะกลัวโดนฟ้องปกติแล้ว จะเป็นคนที่ไม่ได้รับงานเยอะถ้ารับเรื่องหนึ่ง ก็จะเว้นช่วงไปพักหนึ่ง ซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกที่จะเล่นภาพยนตร์แบบเต็มตัวต้องมีการเวิร์กช็อปเพิ่มเติม ส่วนเพื่อนสนิทลิซ่าที่ landing ถึงไทย เพื่อมาร่วมงานที่พารากอน ก็ได้มีโอกาสเจอและกินข้าวกันแต่ไม่ได้ลงในโซเชียล เพราะมองว่าอยากใช้ช่วงเวลาที่อยู่กับเพื่อนให้ได้มากที่สุด เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ off camera เลยก็ว่าได้ไม่ได้กลัวดราม่าต่างๆ แต่อยากให้เป็นช่วงเวลามี private มากที่สุด